สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับล่องเรือชมวิว สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันนะกับเรือด่วน ธงเขียวนะครับเรือด่วนเจ้าพระยาธงเขียว สำหรับเรือด่วนเจ้าพระยาธงเขียวนะครับเขาก็จะไม่วิ่งตลอดทั้งวันนะครับ ก็คือช่วงเช้าเนี่ยเขาจะออกมาจาก ท่าเรือ ปากเกร็ดนะครับ ในเวลา 6 โมงเช้า จนถึง 8 นาฬิกานะครับวิ่งจากปากเกร็ดมาสาทรอย่างเดียว และในช่วงเย็นนะครับเขาก็จะวิ่งจากสาทรไปปากเกร็ด ช่วงเย็นก็จะเริ่มตั้งแต่ บ่าย 4 โมงเย็นนะครับจนไปถึง ประมาณ 6 โมง ผมจะล่องเรือนะครับ ด่วนเจ้าพระยาธงเขียวจากท่าเรือสาทรนะเป็นเที่ยวแรกเลยนะครับในเวลาบ่าย 4 โมงเย็นหรือ 16 นาฬิกา เพื่อจะมุ่งหน้าไปสุดทางเลยนะครับคือท่าเรือปากเกร็ด แล้วก็จะพาเพื่อนๆชมวิวสองฝั่ง เรือด่วนเจ้าพระยาธงเขียวนะครับเขาก็ผ่านจุดที่น่าสนใจหลายจุดนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีการปรับปรุงท่าเรือนะครับมีการก่อสร้างท่าเรือต่างๆนะ อย่างเช่นท่าเรือ พระนั่งเกล้านะครับท่าเรือราชินีที่ก็ผ่าน แล้วก็ผ่าน รัฐสภาแห่งใหม่ด้วย เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆ ก็จะได้ ชอบชมเหมือนนั่งเรือไปกับผมเลย เรือลำนี้เขาก็จะมีขนาดใหญ่สักหน่อยนะครับ ก็ที่นั่งก็จะเป็นด้านซ้ายนี่จะมี2ที่นั่งตรงกลางก็มี3ที่นั่ง แล้วก็ด้านขวาก็จะมีอีก2ที่นั่งนะครับก็คือ2 3 2อันนี้เป็นที่นั่งนะครับไม่ได้ใบ้หวยนะ
พระยา
อย่าไปตีเป็นหวยนะครับ
ศรีพระยา
เพราะว่า
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือ
ตอนนี้ก็ปลายเดือนแล้ว
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
เดี๋ยวก็อีกไม่กี่วันก็มีลุ้นแล้ว
พระยา
สำหรับ
ศรีพระยา
คนขับก็จะอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านหัวเรือแล้วก็ด้านบนขึ้น
Passengers arriving,
ไปเลย
please stand by at the end. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
สำหรับจุดแรกที่เขาจะจอดนี่ก็มีท่าเรือสี่พระยานะครับ ท่าเรือที่เรือด่วนเจ้าพระยาธงเขียวเขาจอดเนี่ยประมาณ13ท่านะ ยังไงเดี๋ยวรายละเอียดนะครับ จะแจ้ง ไว้ในคำอธิบายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือสี่พระยา
Please mind the gap between the boat and the pier.
ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือราชวงศ์นะครับเขาก็มีการปรับปรุงท่าเรือนะอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีการก่อสร้าง นะครับเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับด้านหลังเนี่ยด้านหลังท่าเนี่ย นะครับก็มีการปรับปรุงท่าเรือใหม่นะเป็นท่าเรือราชวงศ์ ผมมาช่วงนี้ค่อนข้างเงียบนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในสถานการณ์ โควิดด้วย นะครับโควิดก็มีหลายท่านที่อาจจะทำงานแบบทำงานที่บ้านนะครับ ตอนนี้การจราจรก็ไม่ค่อยติดขัดมาก ผู้โดยสารก็มีไม่มากนะครับช่วงนี้ ก็ผู้โดยสารก็อาจจะบางลงไป แต่ก็ไม่น้อยทีเดียวนะครับสำหรับเรือด่วนธงเขียวที่ผมนั่งไปเนี่ยแหละนะเพราะว่าเขาเป็นช่วงเย็นนะครับในช่วงเร่งด่วน เขาก็จะมีผู้โดยสารอยู่เรียกว่า บางช่วงก็เต็มลำเรือเหมือนกันนะ นี่ก็เป็น ท่าเรือสะพานพุทธนะครับ ก็มีสะพานพระปกเกล้าก่อนนะแล้วก็มีสะพานพุทธ ด้านหน้านี้ก็เป็น ท่าเรือยอดพิมานนะครับ มีท่าเรือยอดพิมานแล้วก็เลยไปหน่อยก็เป็นท่าเรืออัสดางนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นท่าเรือราชินีที่กำลัง รื้อใหม่หมดเลยนะท่าเรือราชินีตอนนี้ไม่มีการจอดนะครับเพราะรื้อใหม่หมดเลยผมไปทำคลิป 2-3 ครั้งแล้ว นะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าก็เป็นท่าเรือราชินีนะครับแนววงกลมซะหน่อย นะตอนนี้เป็นท่าเรือราชินีนะครับอยู่ข้างๆด้านขวาหน่อยก็เป็นท่าเรืออัสดางตอนนี้มีการก่อสร้างอยู่นะตอนนี้ก็ เรือด่วนเจ้าพระยาก็ถ้าจะเจาะเข้าไปอีกท่าหนึ่งครับ แต่เรือที่ผมนั่งธงเขียวไม่จอดนะครับธงเขียวเลยไปเลยตรงนี้ก็เป็นวัดอรุณนะครับ
Please stand by at the gangway.
นะครับอันนี้ก็เป็นผู้โดยสารนะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออก
ก็จะบางๆนะครับช่วงนี้บางๆนะเดี๋ยวต้องไปสักอีกหน่อยนึง
And the pier.
แล้วก็รับผู้โดยสารไปเรื่อยนะครับ นี่ก็มาถึงแล้วท่าเรือพระนก สำหรับท่านที่จะ มาโรงพยาบาลศิริราชนะครับเนี่ยมาทางนี้ได้เลยนะมาศิริราชมาตลาดพระนกนะครับ ก็มาลงตรงนี้ท่าเรือพระนก ตรงนี้เป็นท่าเรือรถไฟนะครับ
รอบริเวณด้านท้ายเรือ พระปิ่นเกล้า Bridge พระปิ่นเกล้า Bridge For passengers alighting here,
มาถึงท่าเรือ
by at the gangway.
พระปิ่นเกล้า
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออก and the pier.
ก็รอดใต้สะพานพระราม 8
สถานีหัวลำโพง สถานี Pier Platform Bridge.
สำหรับในเรือนะครับตอนนี้นะเขาจะมีนะครับ เบาะชูชีพอยู่ใต้นะใต้ที่เรานั่งเนี่ยแหละ นะครับเนี่ยถ้าเรา ล้วงนะครับ ใต้ที่เรานั่งเนี่ยนะเราจะ หยิบ เบาะชูชีพขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเกิดบางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับบางทีนั่งอยู่ก็มองไม่เห็นนะก็ เอามือจับดูนะครับใต้เบาะแล้วเนี่ย หรือเวลาเรานั่งเนี่ยเราก็จับดูก่อนนะครับว่ามีเบาะไหมนะครับเราหยิบมาดูเราหยิบสะดวกไหมเกิดมันมีเหตุฉุกเฉินนะครับเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย เราจะได้ไม่ เขาเรียกว่าไม่ลนลานจนลืมไปว่า เบาะชูชีพมันอยู่ใต้ที่นั่งเรานะครับเราก็หยิบดูซะก่อน เวลามีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยนะเราก็สามารถจะ หยิบมาได้เลยนะครับ เวลานั่งนะครับก็ ยังไงก็ลองเอามือล้วงดูก่อนนะว่าหยิบสะดวกไหมติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับเบาะชูชีพ นี่ก็เป็นท่าเรือพายัพนะครับ ครับมาถึงนะ ด้านหน้าก็เป็นรัฐสภาแห่งใหม่นะครับเนื้อที่123 ไร่นะ ก็มีการเปิดใช้เป็นบางส่วนนะครับยังไม่เสร็จนะยังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ โดดเด่นเลยนะอยู่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับใกล้ๆกับท่าเรือเกียรติกาย ความใหญ่โตนะสวยงามนะ ก็แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเรือด่วนเจ้าพระยาธงเขียวที่ผมเดินทางมานะครับ ค่าโดยสารนะครับผมนั่งมาจากสาทรนะ ไปถึงปากเกร็ดนะครับค่าโดยสารก็อยู่ที่32 บาทนะครับ32 บาทแล้วก็ จะมีในช่วงเช้ากับเย็นนะครับ โดยช่วงเช้าก็จะเริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาจะไปถึง 8 นาฬิกานะครับก็จะออกจากท่าเรือปากเกร็ดนะครับ ส่วนในช่วงเย็นเนี่ย ก็จะเริ่มตั้งแต่ 16 นาฬิกานะครับ จนไปถึงประมาณ 18 นาฬิกา ก็จะมีช่วงเช้ากับเย็นนะครับวิ่ง ไม่มีวิ่งไปกลับนะครับวิ่งเช้าก็ จากปากเกร็ดมาสาทรอย่างเดียวช่วงเย็นก็จากสาทรไปปากเกร็ดอย่างเดียว ซึ่งตอนนี้ผมเดินทางไปนะครับเดินทางไปปากเกร็ดเนี่ยเท่ากับว่าผมไม่สามารถจะเดินทางด้วยเรือด่วนธงเขียวกลับมาได้นะเพราะก็จะมีเรือจากสาทรมาปากเกร็ดอย่างเดียวนะครับผมต้องใช้วิธีอื่น นะครับใช้วิธีอื่นเขาเป็นลักษณะเรือด่วนที่นำ คนเดินทางโดยการทำงานนะครับ ไปและกลับนะ นำคนเดินทางจากปากเกร็ดเนี่ยไปเข้าเมืองไปสาทรนะครับในช่วงเย็นก็รับกลับมายังไงก็ทราบเวลาของเขานะครับจะได้เดินทางถูกนะ
Please stand by at the end.
ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือที่เปิดไม่นานนะครับท่าเรือบางโพนะ ผมเคยมารีวิวนะครับในช่วงที่เขา
The boat and the pier.
เปิดนะครับจริงๆเขาเปิดไปแล้วนะแล้วก็ปรับปรุงนะครับ ตอนนี้ก็มาเปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อรองรับรถไฟฟ้า สายสีน้ำเงินนะครับที่ จอดรับส่งนะครับสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า ตรงสถานีบางโพ นะครับมีรถไฟฟ้านะเนี่ยอันนี้ก็วิ่งมาจากสถานีบางอ้อนะครับวิ่งมาเข้าบางโพ แล้วไปเตาปูน ก็มาเชื่อมต่อตรงนี้ได้นะครับมาลงตรงนี้แล้วก็ขึ้นรถไฟหรือมาจากรถไฟฟ้านะครับก็มาต่อ เรือด่วนเจ้าพระยาได้นะครับที่ท่าเรือบางโพ มาถึงนะครับท่าเรือ สะพานพระราม 7 นี่ก็มีนะครับมีสะพานพระราม7มีทางรถไฟนะแล้วก็มีทางรถไฟฟ้านะครับ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้าน
สายสีแดงนะ
107 Bridge 107 Bridge. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
นะครับวันนี้ก็เป็นระดับน้านั่งได้นะครับมีด้านทางขึ้นด้านท้ายเรือ นะครับเวลาเข้าออกเนี่ยจะอยู่ท้ายเรือนะครับ เราก็สามารถจะนั่งในส่วนของท้ายเรือได้นะหรือจะไปตรงกลางเรือนะครับตรงกลางเรือก็จะ เป็นระดับต่ำลงมา
Alighting, please stand by at the exit.
มาถึงตรงนี้ก็เป็นท่าเรือสะพานพระราม 5
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะ gap between the boat and the pier.
นะครับด้านบนก็เป็นสะพานพระราม5ครับ
นนทบุรี นนทบุรี
นะครับด้านบนนะคนขับอยู่นะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
คนขับก็อยู่ด้านบนเห็นไหมฮะ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ไปอยู่หัวเรืออยู่ด้านบนเลยนะ ขึ้นไปนั่งอยู่คนเดียวนะครับ
นนทบุรี นนทบุรี For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
พอเราออก มานะออกมาเรื่อยๆนะครับ
Please mind the gap between the boat and the pier.
ผ่าน ออกมาจากในเมือง ก็จะสังเกตดูนะครับพวกตึกใหญ่ๆสูงๆเนี่ยก็จะเริ่มหายไปนะก็จะเห็นว่าเรือนที่เขามีวิถีชีวิตเหมือนดั้งเดิมเลยนะครับเป็น เหมือนแบบสมัยหลายๆปีเนี่ยเขาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ครับก็เป็นท่าเรือนนทบุรีตรงนี้ก็ปรับปรุงนะครับเสร็จแล้วนะครับปรับปรุง แล้วก็มีป้ายนะป้ายบอกทาง
กระทรวงพาณิชย์
ก็เดินทางกันต่อนะครับออกมาจาก
Pier Ministry of Commerce.
ท่าเรือนนทบุรี ตอนนี้ก็มีการนำสายไฟลงดินนะครับบริเวณท่าเรือนะตรงแถวแถวหอนาฬิกานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงมือทำไปแล้ว ในเฟสหนึ่งนะครับเดี๋ยวมีต่อไปก็มีขยายต่อไปอีก เขาก็จะนำสายไฟลงดินนะตรงบริเวณแถวหอนาฬิกา ท่าเรือ นนทบุรี ข้างๆกับศาลากลางจังหวัดเก่านะครับ สะพานนี้สวยมากๆเลยนะครับสะพานมหาเจษฎาบดินทร์ ก็มาถึงแล้วครับท่าเรือนี้ก็มีหลายท่านสนใจเลยนะครับ ให้ความสนใจอยู่นะกำลังสร้างอยู่สะพานพระนั่งเกล้านะครับตรงนี้ก็มีการก่อสร้างท่าเรือพระนั่งเกล้า ตรงนี้ก็จะ เชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าสายสีม่วง บริเวณสถานี สะพานพระนั่งเกล้านะครับ ตอนนี้ก็ทำอยู่นะไปได้เยอะแล้วครับมีการมุงหลังคาแล้ว ตอนนี้ก่อสร้างอยู่ ก็จะเป็นท่าเรือที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับมีร้านค้าด้วยนะ มีร้านค้าแล้วก็มี เขาเรียกว่านั่งพักผ่อนได้นะครับมีอาหารทาน มีของมาจำหน่าย คลิปนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับชมบรรยากาศ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับกับเรือด่วนเจ้าพระยาธงเขียวนะครับ เดินทางในเวลา รอบเย็นนะครับในรอบแรกเลย 4 โมงเย็น ก็จะเดินทางจากท่าเรือสาทรมุ่งหน้าท่าเรือปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี
And the pier.
อันนี้มาถึงท่าเรือกระทรวงพาณิชย์
Between the boat and the pier.
อันนี้มาถึงนะครับท่าเรือบ้านพักติวานนท์
โอกาสที่จะได้ดื่มน้ำสะอาดและได้รับสารอาหารครบถ้วน โอกาสที่จะได้รับการรักษาที่มีคุณภาพ
จริงก็จอดอยู่นะครับจอดอยู่แต่ว่าบางสถานีส่วนใหญ่ผมจะเลยไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้คลิปวิดีโอมันยาวเกินไป บางจุดก็อาจจะให้เห็นแล้วก็ผ่านไป มาถึงนะครับท่าเรือวัดกลางเกร็ด เนี่ยนะครับมาบริเวณแถวๆเนี่ยนะแถวปากเกร็ดเนี่ยจะเห็นแบบเป็น วิวแบบธรรมชาติเลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็บ้านเรือนเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี่ยนะครับเป็นวัดเป็นอะไรแบบเนี้ยนะ จะมีสภาพนะครับมีต้นไม้มีอะไรอยู่ ปัจจุบันนี่ริมน้ำนี่ก็จะ เป็นตึกเป็นคอนโดทั้งหมดแล้วนะครับ จะไม่มีพวกต้นที่เรียกว่าป่าจากนะป่าจากต้นมะพร้าวอะไรแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้ว สมัยก่อนนี่ก็จะเป็นประมาณเนี่ยเยอะนะครับแต่ที่ปากเกร็ดเนี่ย สภาพแวดล้อมที่ผมดูเนี่ยเขายังเหมือนเดิมๆเลยนะ ก็พามาชมนะครับคลิปนี้นะ เรือด่วนเจ้าพระยาธงเขียวนะครับ เดี๋ยวแจ้งอีกนิดนึงนะครับช่วงเช้านะครับ ก็ออกจากปากเกร็ดนะครับประมาณสัก6 โมงนะจนถึง8 โมง นะครับช่วงเย็นก็จะออกจากสาทรไปปากเกร็ดนะครับในช่วงประมาณ 16 นาฬิกา จนไปถึง 18 นาฬิกา ค่าเรือโดยสารนะครับถ้าไปแบบสุดสายเลยนะ32 บาทนะครับ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางเนี่ยที่ผมมาจากท่าเรือสาทรมาถึงปากเกร็ดเนี่ยผมจับเวลาดูแล้วประมาณ1 ชั่วโมงกับ15 นาที อันนี้ก็แล้วแต่เรือนะครับอาจจะมีเร็วกว่านี้หน่อยอาจจะมีช้ากว่านี้นิด นะครับหรือว่าบางท่าอาจจะไม่มีผู้โดยสารเขาก็อาจจะเลยไป ก็เดินทางเข้ามาที่ท่าเรือปากเกร็ดนะครับเขาก็มีการ ก่อสร้างกันอยู่นะครับก่อสร้าง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ